ช่างเที่ยว
ตาเอ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับยัง <laughs> วันหยุดสุดสัปดาห์ วันอาทิตย์ วันนี้เราพามาเที่ยวกันที่ พญานาคชมเมืองที่เขาเรียกกันเนาะ หรือสำนักสงฆ์เขาพระครูค่ะ วันนี้ก็อากาศดีมากเลย พาหลานๆ พาลูกๆมาไหว้พระกัน เดี๋ยวจะพามาชมเมืองศรีราชา สำนักเขาพระครูนะคะ ตั้งอยู่ติดกับถนนสุขุมวิทเนาะ ใครอยากมาเที่ยวไม่ยากเลย เลยแยกโรงพยาบาล แยกตลาดนะคะ สี่แยกไฟแดงตลาดเนาะ แล้วจะเจอปั๊มบางจากที่มีเบอร์เกอร์คิงนะ เลี้ยวเข้าซอยข้างๆมาเลยค่ะจะมีป้ายบอกอยู่
บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับไหว้พระปิดทองขอพรหลวงพ่อทันใจ
เดี๋ยวให้ดูวิววันนี้นะ จ๊ะเอ๋
ดอกบัวลอยบูชาพระอุปคุตสีตามวันเกิดนะครับท่านใดจะถวาย
ช่าง อ๋อเห็นไหม
สังฆทานถวายผ้าไตรจีวรนะครับวันนี้ก็เป็นวันพระนะครับเราอยากจะถวายสังฆทานเพื่อความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้อยพามาไหว้พระครับ
ลงเทียนคนนั้นนะ
ยะถา
ไหว้พระอะไรลูกไหว้พระทันใจหลวงพ่อทันใจไงลูก
วาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง
ทานข้าวทานของกันได้เลยนะครับโรงทานด้านนอกมีลูกชิ้นทอดมีไอศกรีมนะครับแล้วก็
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปต
มีแซนด์วิชมีน้ำต้มทานกันได้เลยโยม
ิ อิจิตังปัตถิตังตุมหังขิปปเมวะสมิจจต
ไม่รู้ว่าไหนอยู่ร้านไหนอยู่นะไหนหมดแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ลูกชิ้นน่าจะอยู่เยอะอยู่นะครับ
ุ สัพเพปูเรนตุสังกปา
ก็เชิญมาทานกันได้เลยโยมไหว้พระเสร็จแล้วหรือบางท่านนะครับเดินทางมาเหนื่อยๆ
จันโทปนารโสยะถามณิโชติรโส
ขอทานก่อนได้เลยโยมทานก่อนไหว้พระที่หลังก็ได้นะครับ
ยะถา สัพพิติโยวิวาชันตุสัพพะโรโค
ครับร่วมบุญ พยานหนึ่งผืนธงกฐินหนึ่งผืนนะอนุโมทนาบุญกับโยมด้วยนะครับร่วมบุญ
วินัสสตุมา เต ภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ
สร้างวัดนะครับ 2 อย่าง 400 ตารางนะครับขอให้โยมประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งยิ่งไป
อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
นะครับ มีถุงใส่ไหม
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา
ทานข้าวทานน้ำกันได้นะครับไหว้พระเสร็จแล้วทานข้าวกันก่อนโยมชมวิวเมืองศรีราชาในอาคารเลยครับทานข้าวทานน้ำกัน
โส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
ทางวัดไม่ขออะไรเลยโยมครับขออย่างเดียวเอามาทิ้งให้ด้วย
นั่ง
รัก
นะครับ
ก่อนไปไหว้พระก่อน
ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ทานข้าวไม่ขออะไรครับขอให้เอาขยะมาทิ้งให้หน่อยแค่นั้นเอง เดินทางมาถึงใหม่ๆโยมเดินเลยศาลามานิดนึงนะบูชาดอกไม้ไหว้พระปิดทองกันนะครับดอกไม้ธูปเทียนทางวัดบูชาตามศรัทธานะครับขอพรองค์หลวงพ่อทันใจกันก่อน
อ้าวของน้อยๆหลุดไปแล้ว
น้อยถือไม่ดีอะสิ
ถูถูไหนน้อยเอามือมาถูถู ครับ ไปข้าวหมดยังแปะให้หมดเลยลูก
ดอกไม้ด้านนี้โยมบูชาตามศรัทธาไหว้หลวงพ่อทันใจที่ในศาลานะ
รอแปะเลยค่ะ
ไหว้พระปิดทองขอพรหลวงพ่อทันใจนะครับตอนนี้ก็โรงทานลูกชิ้นโยมไปทานกันได้เลยนะ แล้วก็มีพะแนงหมูไข่ต้มมาทานกันได้เลย
โทษครับ
ส่วนใครที่มาที่นี่นะคะก็จะมี ไหว้หลวงพ่อทันใจเนาะแวะมาทำบุญได้มีถวายสังฆทานแล้วก็มี
โยมว่านะโมสามจบครับ
ทางบันไดที่เป็นพญานาคชมเมืองนะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูกัน
อืม เขาเลยนะลูกแก้วอะไรนะลูกแก้ว
มันเป็นลูกแก้วล้อมเมือง
เออลูกแก้วล้อมเมือง
อ่ะ ใช่ค่ะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ป่ะ
ถวายสังฆทานถวายผ้าไตรจีวรนะครับโยมบูชาที่ตู้ได้เลยนะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร
หากเด็กๆมีนมในตู้เย็นนะเอานมมาให้หนูนมในตู้เย็นมีนะ
สังฆทาน พร้อมของบริวาร
นะครับ หนูเอานมเปล่า
ทั้งหลายเหล่านี้
ไปค่ะ นี
แด่พระ
่
ทาน
เดี๋ยวเราจะ
ภิกษุ
ข้าวทาน
พาขึ้นไปข้าง
สงฆ์
อาหารทานขนมทานนมกัน
บนนะคะ
ขอพระภิกษุสงฆ์
ได้เลยเด็กๆมีนมในตู้เย็นนะ
ถอดรองเท้าลูก
ดอกไม้ไหว้พระด้านนี้เลยครับท่านที่เดินทางมาไหว้พระทำบุญนะครับบูชาดอกไม้
จงรับ ผ้าไตรจีว ร
ถอดรองเท้าลูก
ธูปเทียนไหว้พระหลวงพ่อทันใจกันก่อน
สังฆทาน พร้อมของบริวาร
ไปขึ้นไปดีๆ ระวังลื่น
ทั้งหลายเหล่านี้
ดอกบัวลอยบูชาพระอุปคุตสีตามวันเกิดนะครับ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แต่ข้าวค่อยๆเดินไปเปียกนะครับ
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหนื่อยน้อยขึ้น ขึ้นไหวไหมลูก
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
พี่ข้าวรอน้องด้วยค่ะ
สา
วันนี้ก็วันอาทิตย์เนาะ
ธุ
วันหยุดเนาะ คนจะเยอะนิดนึงนะคะ ปกตินะจะ มาวันธรรมดาไม่ได้มา นี่ค่ะ ไป แล้วก็เป็นจุดของลูกแก้วจะอยู่ตรงนู้นเนาะ คนรอคิวกันเยอะเลยค่ะ
ดอกไม้ธูปเทียนนะครับไหว้พระปิดทองขอพรหลวงพ่อทันใจท่านที่ขึ้นไปด้านบนแล้วท่านใดจะขอพรองค์พระพุทธลีลานาคบารมี ดอกไม้อยู่ในเต็นท์นะครับกล่าวคำบูชาอธิษฐานขอพรขอความเจริญรุ่งเรืองขอความเจริญก้าวหน้าเพราะอะไรเพราะว่า
ลมเย็นไหมคะลูก
พระพุทธรูปนะครับปางลีลานะครับองค์ใหญ่แบบนี้ค่อนข้างหายากนะครับอิริยาบถ9พระบาทนะ ดอกไม้ไหว้พระด้านนี้เลยโยมบูชาตามศรัทธา ดอกบัวสีตามวันเกิดปัจจัยเสียบที่ก้านดอกบัว
ใครผ่านมาศรีราชาแวะมาเที่ยวได้นะคะ
เสียบที่ก้านนี้ได้เลยนะสีตามวันเกิดขอพรด้านหลังนี้
นนเลยข้างล่างเห็นถนนสุขุมวิทอยู่เนาะ
ก็ขอเจริญพรนะครับญาติโยมที่เดินทางมาไหว้พระทำบุญกันบูชาดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระปิดทองขอพรหลวงพ่อทันใจ
ฝั่งด้านหนึ่งก็จะเห็นเกาะลอยเลยตรงนู้น
ดอกบัวลอยบูชาพระอุปคุตสีตามวันเกิด
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดลูกแก้วชมเมืองนะคะ เขารอคิวถ่ายรูปกันอยู่เนาะ
โยติสันโตยะ
ครับ ตั้งข้าวตั้งข้าวมานี่ลูก
ติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค
ค่ะ <laughs>
วินัสสตุมา
ค่ะ
เตภวัตวันต
เดี๋ยวรอป้าขึ้นมาลูก เดี๋ยวรอป้าขึ้นมาก่อนเนาะ
รายโย ขีทีอายุโกภวะ
มาดิ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
เห็นไหม
จัตตารโอธรรม
เสียบที่ก้านดอกบัวได้เลยโยม
อายุวันโน
ทุกคนก็ขึ้นมานั่งเล่นข้างบน
ดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระปิดทองขอพรหลวงพ่อทันใจ
ลมเย็นค่ะ
ดอกบัวลอยบูชาพระอุปคุตสีตามวันเกิด
สัพพพุทธานุภาเว
ตรงศาลาข้างล่างนะคะ ก็อย่างที่ตันบอกว่าจะมีไหว้พระเนาะแล้วก็มีถวายสังฆทาน
เขาพระครูพุทธสถานดังเทพสร้าง
ทำบุญกันได้ค่ะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีคนมาทำโรงทานกันเยอะค่ะมีอาหารให้ชิมฟรีด้วยนะ
ดลบันดาลมหาชนผู้คุ้มครอง ทั่วทุกทิศเนรมิตธรรมดังจำลอง
แวะมาเที่ยวมาชมวิวมาไหว้พระกันนะคะ
เสียงแซ่ซ้องก้องกังวานงามสมจริง องค์พุทธปางลีลางามยิ่งแล้ว
สำนักสงฆ์เขาพระครูนะคะ
นาคเล่นแก้วแสงอัสดงชมเมืองสวย อุปคุตผู้ปราบมารปราบแล้วรวย
นาน้อยมานี่ลูกพี่เขาถ่ายรูปพระมานี่ลูก
ถ่ายรูปด้วยช่วยกันแชร์แผ่ทานบุญครับก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธา
คนเยอะเลย
สำหรับท่านสาธุชนคนใจบุญ
ไงคะคุณ
ที่ได้เดินทางมาถึง
สวยงามครับ
สวยงาม
สถานลานบุญลานธรรมลานกุศลของสำนักสงฆ์เขาพระครูของเรา
เนี่ยเดี๋ยวเรามาชมเมือง 360องศากัน
อันดับแรก
ต้องรอต่อ
ด้านบน
นะครับท่านต้อง
คิวอะค่ะ คนเยอะค่ะ
มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับเพื่อที่จะได้
คนเยอะแล้วก็ ถ่ายเอารอบๆนี่ไป
ใช่ค่ะ
กราบไหว้ขอพรนะครับองค์หลวงพ่อทันใจ
นายน้อยกลัวนายน้อยร้องจะลงไอ้กลัวความสูง
ไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเวลาที่เราจะเดินทางไปทำบุญสิ่งแรกที่เราทุกคนทุกท่านจะต้องทำ
ตรงนี้ก็จะมีหมูป่าด้วยครับเดี๋ยว ท่านพระอาจารย์ท่านเลี้ยงไว้ ยังไงเดี๋ยวผมพาเดินไปดู จะมีคนมาให้อาหาร เนี่ยครับ ลิงกับหมูป่าเขาอยู่ด้วยกัน เยอะเลย <laughs> เยอะเลยเยอะเลย ครับ พี่เขาเอาอาหารมาให้ ลิงแย่งหมดหรือมั้ง <laughs> พี่เอาอาหารมาให้หมู ลิงแย่งหมดเลย ลิงเลอะเยอะเลยครับ อุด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  จริงๆเยอะกว่านี้ครับ จริงๆเยอะมากแต่เขาน่าจะอยู่บนเขาไง นู่นนู่นวิ่งกัน ตัวใหญ่ นู่นนะครับ อยู่บนเขา แวกนี้ ทั้งลิงทั้งหมู ก็ยังไงก็ผมขอปิดคลิป สำนักสงฆ์เขาพระครูไว้แค่นี้นะครับผม ถ้าชอบใจยังไงก็ อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม